ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม car parking โปร นะครับ กดเข้าไปใน Google นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ พิมพ์วันนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ กดเข้าไปตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาเลยครับ เรื่อยๆเลย นี่ เรากดตรงนี้ครับ กดเข้าไปตรงนี้ครับ กดเสร็จสิ้น กดตกลงนะครับ แล้วก็กดรายละเอียดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราตัดกันตอนเสร็จเลยนะครับ นี่ครับ มันก็เสร็จแล้วนะ เรากดเข้าไปในนี้เลยครับ เรามาอันนี้นะครับ เราต้องไปในแอปแตกไฟล์ก่อนนะครับ นี่ครับแอปแตกไฟล์มันเห็นไหมเรากดเรากดออกเนี่ย มันจะเข้าตรงนี้เรามากดตรงนี้ครับ เดี๋ยวเอาให้ใหม่ก็ได้ครับ นี่ จริงๆมันมีตรงเนี้ย ไปที่โปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจครับ อ่า แล้วก็รอครับ เสียงดัง เสียงดังไม่ได้หรอก เดี๋ยวแม่ตี เด็กแล้วด้วย ไปกันเลยครับ นี่ครับ โอ้ <laughs> ขอหยุดไอ้พวกนี้กันดิน่ารำคาญ ไม่ได้ว่าพวกคนที่ดูคลิปนะ ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ อาจจะรอนานหน่อยนะ ไม่ว่าอะไรพี่ใช่ปะ <laughs> นี่ครับ กดติดตั้งไปเลยครับ แล้วก็รอครับ ตัดตอนเสร็จเลยดีกว่า นี่ครับน้องๆ ถ้ามันเสร็จมันจะขึ้นอย่างนี้แอปพลิเคชันแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นี่ไงครับ มันขึ้นมาตรงนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยเด้อ